สูเคยได้ยินเรื่องนี้บ่เมื่อ20 ปีก่อนน่ะ มันมีปอบบ้านเฮาอ่ะ แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าอะนะโอ้ขนคิงกูลุก
มีแต่หัวใจสิมาแม่เจ้าน้องลา มีแต่ความฮักสิมาแม่เจ้าคนไกลถึงหน้าตาอ้ายสิคือผู้ก่อการลาย แต่ใจอ้ายว่าแม่นว่าทางซ้ำจาง พอดีมีหน้าตาเป็นอาวุธมีวิทยายุทธพลังเราเอาสิเอา
เฮ้ย ไก่กูหายวะ
ไก่มึงหายมาหายอย่างนี้
แม่นมุสูรักบ่
ปัดโธ่ไปสิไปลักไก่มึง
ไก่หายมึงเสียมาสวดตะมูตูติเห็นว่าฉี่แล้วกูบ่ให้ลักคนกินเด้อ
มันตัวนี้บ่นี่ฮะ
บ่เอาอีหลีไก่หายอีหลี
ถึงกูสิรักกูก็รักแต่ไก่แม่กูเด้อกับเขาในเราแม่กูอะของคนอื่นกูบ่รัก
เบิ่งเนี่ยนี่มีหยังบ่กับแนวกินกับแกมนี่มีบ่
ไก่หายก็สิมาโทษจังหมูกินเหล้า
แม่นเจ้าบ่ลักไก่ข่อยไปต้มเหรอ
ซื้อมาใหม่บ่แม่นนอนโรงเรียนบ่
มัน
บ่
ไก่มีจักตัว
มีหลายตัวอยู่
ตัวแม่ตัวผู้
ตัวเมีย
โอ้ย บ่ฮู้เด้อมึง
ทำไก่ตีซ้ำติ โอ้ข่อยบ่ฮู้น้ำดอก
แม่มึงกินเหล้าไปยังไก่หายสิเป็นหยัง
ไป
แม่น
หาหมู่อื่นพุ่น
เอาอันนี้
กินเหล้ากัน
โอ้ไก่หายสิมาโทษแต่วงเหล้าเว้ย
เหลือตัว
เหลือตัวเดียว
ไปเอามาต้ม
เออไปมาต้มกินเร็วๆดีกว่าคนรักไป
ต้มก็ต้ม
เอา
เอาเราวะนี่
เอาเรามันเอาเรา
มาขัดจังหวะ
โอ้ย
ไก่หายกับมาถาม
กำลังมวนๆไก่หายสิมาโวยวายให้พวกเรา
แต่หัวใจสิมาให้เจ้าน้องลา มีแต่ความฮักสิมาให้เจ้าคนไทย
หวานบ่แม่นเหรอเด้อบ่แม่นแต่ไก่บ่ควรหายเด้ไก่กูก็หายแล้วสองมื้อมานี่หาย3-4โตแล้ว
คุมไต้เขาว่า ไก่เขาก็หาย
บ่ ไก่อาจารย์ออดหายวะ
เอ้า เขาว่าไก่หมูเจ้าหายติ ไก่ข่อยยังเหลืออยู่เด้ล่ะ
มันแม่นบ่ กูสิไปเบิ่งไก่กูคือกันล่ะหั่น
ไอ้กูก็เสียคือกัน มีแต่ตัวด่าโกนๆเลย
มันเสียแบบแปลกๆแหม ปอบ
กูวางสั่นละ
เห็นบ่แล้วบ่เชื่อกูนี่ไก่แล้วมันตายหลายตัวแล้วเห็นบ่นี่
สูเคยได้ยินเรื่องนี้บ่เมื่อ20 ปีก่อนน่ะ มันมีปอบบ้านเฮาอ่ะแต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าอ่ะนะโอ้ขนคิงกูลุก เป็นตาย้านอีหลี
แมนตั้งแต่กี้ไม่ใช่สาข่อยโอ้ ข่อยเดี๋ยวนี้40อายุน่ะผู้เฒ่าก็เว้าสู้มา ไม่ใช่สานี่ ผัวไอ้เป็นเมียไม่ใช่สี เมียพ่อใหญ่สี เขาคนเฒ่านี่80 90 ปีเนี่ย ย่างเลยงัวเสือนี่ แต่ว่ายามคืนวันพระ วันโกนวันพระนี่ เราสิบ่อยู่เฮือนจักเทื่อ คันว่าไปวัดถามหลวงพ่อก็บ่เห็น เราไปใส่ เขาว่าเรามีกระแอบมีกระปุก ไปปล่อยไว้อยู่ตรงหน้า
มันบ่แม่นปอบเสื้อบ่
อันนี้ก็สงสัย แต่ว่าหลานเราเนี่ยผู้ดีแฮงแฮง
เว้าแล้วกูก็ขนคิงลุกว่ะ
อุ้ย อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า โอ้ย
น่าสยอง
โอ้ย ยายสา ซุมื้อแล้วยังอยู่เลยยายสาน่ะ
เบิ่งขนคิงกูลุกคือกัน บ่แม่น กูปวดขี้ เดี๋ยวไปขี้ก่อน ปวดขี้
เฮ้ย เขาบอกเรื่องปอบมียายสาแม่ งัวเรานี่
จกดากมึงเด้อ
โตสักกะปั้นนี่แล้วขายได้โต 3-4 หมื่นเหนียว เขาว่าเรามีคาถาใหญ่นี่ตาบตาบตาบนี่ งัวโตสักกะปั้นนี่ขายได้ 3-4 หมื่น
นี่ข่อยเคยกล้ากลับบ้านบ่นี่
โอ้ ผีปอบเขาว่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ข่อยฟัง แต่ข่อยก็นี่มาแปลกหม่องไก่ข่อยหาย ข่อยนี่เฮือนผู้ใหญ่นี่ข่อยไปบอกเพิ่นแล้ว ไปเล่าเพิ่นแล้ว
แต่ว่าข่อยก็เคยได้ยินข่าวอยู่เด้ เขาเว้ามาจังซี่
แม่ยายสาน่ะ
เออ
เชื่อข่อยบ่ ว่าทีนี้เชื่อข่อยบ่
เราก็ อู้ ปาบปาบปาบมา
ปาบปาบเนี่ยก็ไงอะ
เออ เรียนคาถาไง
เออ โอ้ย เสียงไก่คือฮ้องแปลกๆ ทองก้อน เฮ้ย ทองก้อน ไก่กูเสียแล้ว ทองก้อน ลูกชายพ่อ ทองก้อน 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 กูเสียแล้ว ทองก้อน
มีไผสังเกตเห็นจานออดบ่
จังหวะ
แต่วังแลงเลยซุมื้อสิมาชวนหมู่กินแต่เหล้า มื้อนี้หายไปไสวะ
บ่แม่นบ่
ย่านแต่ปอบเอาไปกินนี่แหละ
ผิดสังเกตแฮง เราไข่ละมั้ง
แม่นบ่แม่น
ปอบมีไงสาเอาไปกินแล้ว เฮ้ย น่าสงสัยเว้ย
แม่นๆ
ปกติมึงสังเกตบ่ บ่ทันค่ำดอก มาเอิ้นหมู่กินแต่เหล้า
เออ ปอบมาแฮงในช่วงนี้ ปอบ
ว่าอยู่
มีแต่ผู้นั้นผู้นี้เว้าอยู่
โทรศัพท์บักใด บ่แม่นจานออดบ่
เอาแม่
โอ้ แต่ว่าเสียเด้จานออด
เพิ่นไข้คือเจ้าว่านั่นละ ข้อยย้านอยู่
ไป ไปเบิ่งไป เดี๋ยวถืกไงสาเอาไปจกดากก็จังได๋คือไก่นี่ จะรู้โตนสาดมันเน่า มันตกน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวบ่ต้องไกลกูมึน ครบบ่นี่ มันจะคนนี่1
2 3
4 5 6บ่มีเจ็ดตัว
มี เจ็ดก็เลียนแล้ว
มันสิวังเวงวังเวงจังหน่อยเด้อ กูว่ามันหลังเหนียคักแล้วนี่ มันเงียบแต่ไฟก็บ่มีเฮ้ย
ยายสาติ
ระวังหยุด แม่ สู้ยันเอง อย่ายันบุคคลอยู่ไส
ไป
มึงบ่ต้องยันเอามึงออกมากู
มึงย่านยายสาบ่
เฮ้ย เฮ้ย เป็นความวะเจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเป็นปอบ
บ่ได้เป็นปอบ
เจ้าเฮ็ดหยัง
กูสีไก่กูสีไก่
โอ้ย ตาย ยี่ผีปอบเอ้ยฉี่ไก่โอ้ยจังให้เลยเนาะ
หาสีไก่ว่ามันเฮ็ดหยังว่ามันไก่หายไปไสแท้มาสีไก่โอ้ย
ใส่ เรียกผ้าดากอยู่ฮะ
หายไปไสเบิด แท้มาสีไก่ตัวนี้
จับมาสีมือละโตสองโตจังสี่แล้ว
โอ้ยกูละว่ามันปอบปากแดกดากเลยเนาะ
ตาย
ใส่ถุงบ่
ด่าไก่โกนจมูกเลยบัดนี้
ไก่ผูกสีนะ
บ่ได้เรียกพัน
เรียกต้นไก่กูเนาะ ไปไปอย่ามาใกล้เด้อเด้อผู้ใหญ่ฉี่ไก่เลย
นี่ล่ะ เขาคือว่าเฮาจังสี่วะ ทั้งๆที่เฮาก็ฮักกันดีอยู่เด้ เนาะ